สวัสดีครับ พบกับ Lufi X1 ภาษาไทยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับการตั้งไฟนะครับ ไฟที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ไฟ LED อันนี้ดับอยู่นะครับ พอดีแสงนะครับ ว่าตั้งยังไงนะครับ ตั้งยังไงนะครับ ข้างบนเนี่ยปกติมันจะมี 10 เม็ดนะครับ 10 เม็ดนะครับเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการตั้งให้ดูนะครับ ว่าจะตั้งยังไงนะครับ ว่าให้ดวงแรกติด เมื่อไหร่ยังไงนะครับ เราก็จะเริ่มจากการกดขวามือสุดก่อนนะครับ ขวามือสุด นะครับ เมนูที่เกี่ยวข้องก็จะมีตั้งค่าลำดับไฟ LED นะครับ อันนี้คือตั้ง step นะครับ แล้วก็ตั้งการเตือนนะครับ เมนูที่เกี่ยวข้องกับ เม็ดไฟเนี่ยนะครับ จะเกี่ยวข้องกันนะครับ เราเริ่มจากตั้งค่าลำดับไฟ LED ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เราก็จะเห็นว่า แถวแรกนะครับ โหมดไฟ LED นะครับ ให้เตือนเปลี่ยนเกียร์ RPM ก็คือ ตั้งเลือกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเม็ด LED เนี่ยเป็นรอบนะครับ เม็ดแต่ละเม็ดก็คือ RPM ก็คือรอบเนาะ แล้วรูปแบบไฟก็คือวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ วิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ เราก็เลือกไป แต่มันสามารถเลือกอีกแบบได้นะครับ แต่ตอนนี้เอาแบบวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ step RPM LED ก็คือแต่ละเม็ดก็คือ1 step นะครับ มี10 step นะครับ ก็คือ10ไฟ ไฟ LED 10 ดวงนะครับ ถ้าเลือก 200 ก็เลื่อนลงมาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น เม็ดละ 250 200 100 ก็ได้นะครับเราเริ่มจากเลือก 200 ก่อนนะครับ เริ่มจากเลือก 200หรือว่า 100 ดี100 ก่อนนะครับ 100 นะครับ เลือก 100 เนาะโอเค ส่วนอันนี้ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการ เลือกสีของเม็ดไฟ LED นะครับ ตอนนี้เลือกสีฟ้าไว้นะครับ สีฟ้าไว้ก็สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็เลือกไว้นะครับ ตัวอื่นจะเป็น0เนาะถ้าต้องการสีน้ำเงินก็เลือกเฉพาะ ตัวเลข 10 หรือ 15 ก็ได้นะครับ ในตัวนี้ก็จะได้ไว้โทษที เริ่มจากเลือก 100 เนาะออกแล้วก็เราก็เลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงิน 10 นะครับ ถ้าเกิด เลือกสีอื่นผสมนะครับ ก็ได้นะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เอาเป็นว่าเลือก สีน้ำเงินอย่างเดียวเนาะก็คือ 10 ที่สีน้ำเงินนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เนื่องจากกลางคืนผมก็เลยเลือกให้มันสีไม่เข้มข้นมากนะครับ ก็ลดลงมานิดนึง เพราะว่ากล้องมันจะรับแสงได้ไม่ดีนะครับ อยากให้เป็นสีน้ำเงินจริงๆเอาสีนี้ดีกว่าโอเค ก็เลือกแค่หนึ่งแสงไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวพ่อเอามา แสดงในวิดีโอนะครับโอเค เราเลือก เราก็ออกนะครับ แล้วเราเลือกแล้วนะครับ ก็คือหนึ่ง เปลี่ยนเกียร์ตาม RPM วิ่งจากซ้ายไปขวา แล้วก็แต่ละเม็ด100เนาะโอเค ก็ออกมานะครับ แล้วก็เรามาที่ตั้งการเตือนนะครับ ตั้งการเตือนเราก็ ให้ดูที่เปลี่ยนเกียร์ RPM เนี่ยนะครับ ตอนนี้ 3,000 นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น 2,000 ก่อนเนาะ จะได้เริ่มจาก อธิบายนะครับ ตั้งแต่ 2,000 โอเค ความหมายคือ 2,000 คือยังไงนะครับ อธิบายให้ฟังนะครับ ออกสุด ตอนนี้ 2,000 ก็คือตัวไฟ 10 ดวงเนี่ยมันจะกระพริบนะครับ แล้วเราก็นับย้อนกลับไปเนาะ ดวงแรกก็จะเป็น 1,900 1,800 1,700 1,600 1,500 1,400 1,300 1,200 นะครับ 1,100 1,000 นะครับ ไฟดวงแรกนะครับ ก็จะติดที่ 1,000 นะครับ เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟดวงแรกจะติดที่ 1,000 ให้นับด้านหลังไปนะครับ ถ้าอธิบายเป็นรูปก็ ที่ 2,000 นะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็ 1,900 1,800 1,700 1,600 1,500 แล้วก็ดวงแรก 1,000 เนี่ยก็จะเริ่มติดนะครับ โอเค ลองดูนะครับ 1,000 พอขึ้น 2 เห็นไหมครับ มันก็จะกระพริบเนาะ โอเค วิธีการตั้งนะครับ ก็ลองตั้งอีกแบบนะครับสมมุตินะครับ เราตั้งเตือน เปลี่ยนเป็น 3,000 บ้างนะครับ ตั้งเตือน เปลี่ยนตั้งเตือนเปลี่ยนเกียร์ RPM เปลี่ยนเป็น 3,000 นะครับ โอเค 3,000 นะครับ แล้วก็ ถอยมานะครับ ไปที่ตั้ง ค่าลำดับไฟ LED ก็คือตั้ง step เนาะ เราเปลี่ยนเป็น 200 บ้างนะครับ เปลี่ยนเป็น 200 ความหมายยังไง เมื่อกี้เราตั้ง 3,000 กับ 200 นะครับ ก็คือไฟจะกระพริบนะครับที่ 3,000 เนาะ ไฟดวงหลังสุดเนี่ยดวงที่ 10 เนี่ยก็จะ กลายเป็น 2,800 เนาะ 2,600 2,400 2,200 นะ 2,000 1,800 1,600 1,400 แล้วก็ 1,200 นะครับ ก็คือดวงแรกไฟจะติดที่ 1,200 เนาะ ลองเหยียบดูนะครับ มันจะติดที่ 1,200 ไหม 1,200 ไหม อีกรอบ อ๋อ ที่ 1,000 เนาะ ผมอาจจะนับผิดนิดนึง นะ โอเค แต่ 3,000 มันจะกระพริบนะ ลองดู โอเค โอเคนะครับ ก็คือ 2,800 ดวงสุดท้ายแล้ว 3,000 มันจะกระพริบโอเคนะครับ ก็คือนับถอยไปเนาะจนถึงดวงแรก ดังนั้นเนี่ยถ้าจะตั้งให้ไฟดวงแรกขึ้นก็ต้องลองตั้ง 3,000 แล้วก็ 200 หรือ 2,250 ก็ได้มันมีให้เลือกหลายตัวนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น250 แทนแต่ละดวงนะครับ step 250เนาะ มันก็จะติดเร็วขึ้นเห็นไหมครับ เพราะว่าเรานับถอยหลังไปนะครับ 3,000 ตัวนี้ก็จะเป็น 2,750 เนาะ ย้อนไปเรื่อยๆนะครับ แสดงว่าดวงแรกดวงนี้น่าจะเป็นประมาณ 500 อันนี้ 750 นะครับ มันก็เลยมาอยู่ มันก็เลยเริ่มติดที่ตรงนี้นะครับ ต้องนับถอยไปนะครับ ถ้าให้ติดเร็วก็เลือก step ตามที่แจ้งนะครับเนาะ โอเค ส่วน ตั้งเตือน อีกอันหนึ่งนะครับ ตัว 3,500 ในที่นี้มันจะเมื่อกี้กระพริบด้วยนะ แล้วถ้าจะให้มันมีเสียงด้วยติ๊ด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 เนี่ยก็คือตั้งวัดรอบเครื่องยนต์ตัวบนเนี่ยนะครับ 3,500 มันจะมีเสียงด้วยนะครับ ก็คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับก็วิธีการตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ พิมพ์ด้านล่างเลยนะครับ พิมพ์ด้านล่างสอบถามเข้ามาใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ